สวัสดีทุกท่านครับ เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจครับ อยู่กับเคียวริสึ 26 cc ครับ ตัวนี้เป็น SRM 265 ครับ ตัวนี้เป็นเคียว เรียกว่าเคียวในแบบ ที่เรียกว่าเคียวในแบบเพราะว่าตัวนี้หางมันยาว 180 เซนติเมตรครับ หุ่นในแบบเลยครับ 180 เซน ตัวนี้เป็นแฮนด์เดี่ยวนะครับ ติดตั้งไกเร่งแบบ multifunction แวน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 ได้นะครับ เคียวริสึหางยาว 180 นะครับ เหมาะสมมากกับงานตัดแต่งในที่สูงๆ เช่นพุ่มไม้สูงๆ หรือในคูในคลองที่เราต้องการตัดแต่งวัชพืชที่มันอยู่ตามริมตลิ่งนะครับล้วงลงไปได้นะครับ หรือแม้กระทั่งทีมงานตัดแต่งใบข้าวหรือข้าวดีดนะครับ เพราะว่าระยะที่ใบตัดอยู่ห่างจากคนตัดเนี่ยค่อนข้างมากมากกว่าเคียว หรือว่าเครื่องตัดหญ้าอื่นๆนะครับ เพราะเครื่องตัดหญ้าอื่นๆเนี่ยความยาวจะอยู่ประมาณ 160 ถึง 165 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งความยาวใบตัดของใบตัดข้าวดีดหรือใบตัดใบข้าวเนี่ยมันจะมีความยาวมากนะครับ ดังนั้นยิ่งอยู่ห่างคนตัดมากเท่าไหร่ยิ่งความปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เช่นเคยครับ เดี๋ยวรายละเอียดความสวยงามเนี่ยผมจะแปะภาพนิ่งไว้ให้ชมนะครับ คลิปนี้เรามาชมประสิทธิภาพกันดีกว่า ว่าเคียว 180 ทรงในแบบเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ ผมยังไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับ ก็มีสายสะพายให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใบตัดด้านหน้าเป็นใบตัดวงเดือน 9 นิ้วครับ น้ำมันไม่มีนะครับ เราใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันที่ใส่ครับเป็นเบนซิน 91 ครับ ผสมน้ำมันออโตลูปในอัตราส่วน 25:1 ครับ เครื่องยนต์นี้เป็น 2 จังหวะนะครับ จำเป็นจะต้องมีน้ำมันออโตลูปครับ แยกน้ำมัน 1 2 3 4 5 5 ทีครับ มาแล้วครับ สไตล์เคียวครับ เวลาสตาร์ทครับ สวิตช์จะดันขึ้นบนแบบนี้นะครับ นี่ครับ เบอร์เด้งครับ เว้นๆครับ เมื่อสักครู่นี้แยกน้ำมันแล้วนะครับ มาเรามาสตาร์ทดูครับ โช้คดันไปข้างหน้าครับ สตาร์ท ผมเอาโช้คลงครับ สตาร์ทใหม่ อันนี้คือการสตาร์ทครั้งแรกจากที่เราไม่ได้ใส่น้ำมันไปนะครับ ฟังเสียงเดินเบาครับ ปรับให้สูงนิดนึงครับ จะได้เห็นใบตัดด้านหน้า มาเบิ้ลเครื่องกันครับ ครับ รอบมาตามนิ้วเลยครับ พอเบาเครื่องนะครับ ใบตัดจะต้องหยุดนะครับ ด้านหน้าครับ มา ดูใบตัดนะครับ ช้าลงช้าลงนะครับเรื่อยๆ ใบตัดหยุดหมุนแล้วครับผมจะดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่นะครับดูซิว่ามันเจ๋งแค่ไหน ดับเครื่องครับ เปิดสวิตช์ครับสตาร์ทใหม่ test คอยไฟและคาร์บูเรเตอร์ครับ เบิ้ลดูอีกสักรอบครับ ใบตัดหยุดหมุนแล้วครับ ดับเครื่องและสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งครับแถมครับ ดันสวิตช์ขึ้นสตาร์ทครับ ดับเครื่องครับ ไปชมภาพนิ่งกันครับ ท่านใดสนใจเคียวทรงในแบบครับก้านยาว180เซนติเมตรสนใจติดต่อได้หรือท่านใดต้องการจะ ให้ลูกชายหมอใจ แปลงเป็นมือเร่งมัลติฟังก์ชันนะครับเป็นแบบเขาจับได้ซ้ายขวานะครับเราสามารถทำได้นะครับโดยที่จ่ายค่ามือเร่งเพิ่มเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อได้เลย ขอบคุณที่ตามชมครับลูกชายหมอใจสวัสดีครับผม